สี่รายครับ ออโตเร็วต้นยางเอง
เนี่ยอันนี้มันไม่ออกเลย
นี่เอาเอาเอาล่องวนเลยก็ได้
อ่าได้ได้
ว่าไม่ออกเลย
ก่อนก้าวคลองไงน้อง
อืมโอเค
นี่นิดนึงเพราะฝั่งนี้มัน
ก็โอเคพอข้างล่างถือว่าไม่ออกเลยเนี่ย
เอาเอาเชือกเอาเชือก
นี่เหตุผลมันอยู่ตรงนี้ไง มันอย่างตอนนี้นี่นู่นได้ตอนมาพูดดูเลย คนเป็นโอกาสอะฮะนี่มันต้องมันก็ต้อง
ได้นะ อ่ามัดเลย
ทีหลังทำติดติดติดเลย อยู่ในระหว่างการทดสอบมา ได้ลูกพ้นปล่อยได้
นี่ระบบรถโจ๊กเต็มนี่เต็มโจ๊กเต็มที่ไหนเพื่อนนะ
ที่เราโคตรบอกเออเนี่ยโต้ยแม่จะแจ๊กกี่นะ
ไม่ถ้ายางหน้าไม่ตายนะหมายถึงว่ายางหน้าไม่ตายเนี่ยสองกระสอบปรับ
อืมไม่ออกเลยเห็นไหมเอาลองอีกที่อีกที่อีกที่
ก็ต้องต้นละห้าไงแค่ยางหน้าตายอย่างเดียว
ซัดเลยซัดเลยอืมอืม
คนต้องใช้เหมือนกันคือตัวนี้มันไม่
อ้าวผูก ผูกเลย นี่นะกี่ไม่
นี่นี่นี่ไหมไหมนี่นี่เห็นไหม นี่ตีสองที่เลยนะ ไม่ออกอ่ะ
เจ้านี้ตัดตัดหัวคนคนที่ผูกแล้วกัน
เออแล้วสีว่าวันยางไม่ออก
เนียนแต่ไม่ได้หรอกเลือกมันออก
ให้เรียบร้อยให้คนคุดดูเนียบแล้ว
ไม่ออก โป้ไม่ปุ้ย
ทีนี้ล็อกทีนี้ล็อกทีนี้ล็อก มันคือโจทย์สองทางเลยอ่าฮะ
เป็นเนื้อเลย
อ้าวผูกผูก
ยางทวนเข้มนาฬิกา
ตอนน้ำยางมันเดินพันนี้
อ่า
ให้เล่ไปเล่ที่สุด ให้สังเกตหน้าก่อน
เรียนเรียนนี่ ถ้าใจพูดจริงนี่ตลอดปอรักนะ
อย่าเห็นแกดีเม็ดดิแกต้นพวกเดียวแก
นั่นนะ ขอแย่งคนหน้าเลยหน้าตาหน้าเหมือนกัน
อันอยากถูมาเลย
อันนี้นะ ซึ่งวันนี้ครบที่สิบห้าวันนะนี่มาวัน วันที่สิบห้า กันยาเนี่ยครบที่สิบห้าวันดังที่ ตามกำหนดนะแล้วก็ มีสักขีพยานไล่คนมาเล่กันวันนั้นก็ไล่คนนะนะมาเล่กัน วันนี้ก็อ่ะให้ให้จากกองทวนเนี่ยจากกองทวนนะเดี๋ยวนี่ได้เลยเลยอ่ะ
ไป ดูนะ
ไม่ออกคุมกับบานเลยนะ
ไม่ตึงเนื้อตี
ตรงซ้ำเลย
อ่าทำอะไรนั่นไม่ตึงเปลือกเตี้ยอ่าอันนั้นยังเคี่ยวอยู่เลย อ่า
โน่นนี่ไหม
น่าเป็นไหนอ้างเองอย่างตัดเป็นเรื่องยางนะ
โอเคแล้ว
โอ้ยเอ้ยเอ้ย
ได้แล้ว
หน้านวดขึ้นไหมพล
นวล
เออ
อีกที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 ไอ้ไอ้เม็ดเคี่ยวเดียวก่อน
ไม่ทำต่างลงไงมานิดนะ เออ
หน้านิ่มขึ้นเนี่ยไหมพล
หน้านิ่มขึ้นค่ะ
เอออันนั้นน่ะเกี้ยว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 
เด็กลูกกลากลาขึ้นไหม
เห็นไหมอ่ะ
อ่าได้แล้ว เอาเอาเอาลิ้นมา
นี่กันนั่นวันวันเถียงกันนะ บายเลย
อ่ารอดตายนะ
ตายเว้ย
รอดตายแล้ว
เออ
แต่มันนิ่มขึ้นไหมหน้า
คนนะ
โอ้ยนี่โอ้ เออนี่โอ้กันนั่นนี่
อ่าอ่าอ่า
ตอนแรกที่ต้นนี่ก็ไม่ออกเลย
ไอ้วันนั้นเคยมา
นะตรงไหนนะ
แถวนี้มันก่อนก่อนก็กรีดเหมือนกันหมดเลย
ไอ้นี่ไอ้นี่คือมันมันคล้ายอยู่มันป่วยอยู่ถ้ามันมันพ้นนะนะตอนนี้เราตอนนี้เราเราเราหลักษาจนจนฟื้นแล้วนะแต่ว่าเมื่อฟื้นแล้วเนี่ยยังไปใช้งานมันนักนักมันตายแล้วนั่น
ครับ
มันจะต้องให้ยาแล้วเลยว้า แต่ว่าสักสักเดือนหรือว่าไม่ถึงเดือนก็เราขอให้ไหมอะนะ
ไหม
ให้ไหม โดยโดยชายสัดส่วนคือหนึ่งต่อสองแล้ว ไม่ใช่ชายเหมือนในหนึ่งต่อห้าแล้วนะ
เอาหนึ่งสองสาม
ไอ้คนที่ตัดเป็นตัดว่านี่
คนนี้ไม่ชำนาญเหรอ
ไม่จำนาน
โอ้ยเนี่ยหน้าหน้าหนังยิบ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 นี่คืออะไรวะหน้านวล
อ่าโอเคเลยนะ
เออหน้ายิบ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 
ผ่านทุก
เออ ผ่านทุกต้นเลย
ไม่พี่น้องรับรองเลย
เออ
บอกแล้วไม่ต้องมาดู
เออผมผมไม่สบายใจอ่ะผมมาดูไม่ยอมไป
วันก่อนวันก่อนเราประนันว่าถ้าว่าไม่ออกเนี่ยเราโดนมัดไว้กับต้นยาง เอาต้นสุดท้าย
อ่าฮะ
เล็กตัวนี้กันถ่ายแล้วถ่ายเลยมาดูกันเลย
โอ้
กระดูกเพราะว่าเพราะว่า ไม่ค่อยกรีดไม่ใช่ไม่ใช่คนกรีด
โอ้
ยางปกติ
โอ้จริงกันโอ้ มาเลยนะจู้ เออมาแล้ว เออ
เออออกดีมากเลยนี่
เปลือกนิ่มแล้ว
เปลือกมันจะร่อนแล้ว ปกติมันไอ้ต้นนี้มันนานแล้วเพิ่งตัดได้หน้าแรกมันก็เสียเลย
รีบไปจอง
พอหน้าสองก็เสียเลย
เออ ข้องมีจำกัดนะ
นี่ตัดครั้งเดียวตัดครั้งเดียวไหลเลย
โอ้เนี่ยคือวันวันนั้นมาเลยทุกคนพริกกระปูเจือไว้ ข้องมีจำกัดนะครับ
ตรงนี้เลย
เอาบล็อกโน่มาเลย
ปกติ ทีนี้คือวันก่อนพ่อนตัดไม่ออกเลยใช่ไหม ถึงนะวันนี้ที่ว่าวัน ยางออกถึงขนาดนี้ ถึงกับว่าก็ว่า ตัวหน้าตะกี้พยานทุกคนที่ว่าว่าวันนั้น